เมนูแซ่บๆวันนี้จ้า นี่เลยค่ะ ต้มแซ่บเนื้อตุ๋นจ้า เนื้อวัวติดเอ็นติดมันจ้า ตุ๋นนิ่มๆนะคะ แล้วก็มาปรุงแบบรสชาติต้มแซ่บนะคะ เปรี้ยวๆเค็มๆนัวๆจ้า นี่เลยนี่เลย แนวกินของเราวันนี้จ้า สดน้ำซุปร้อนๆแซ่บๆนะคะ ลงคอลงคอจ้ะ พร้อมด้วยเนื้อตุ๋นนุ่มๆจ้า มาเลยมาเลย มาแซ่บนำกัน นี่จ้า นี่ก็จะเป็นเนื้อเด้อค่ะ เป็นเนื้อติดเอ็นเนื้อติดมันค่ะ เนื้อแบบนี้ก็จะมีราคาถูกกว่าเนื้อที่เอามาลาบนะคะ ถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลยจ้ะ นี่เด้อค่ะเด้อ เอามาต้มนี่แซ่บแต่ได้เนื้อสิ เห็นบ่ค่ะ เอามาต้มเปื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราล้างให้สะอาดเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เอาไปต้มเนาะค่ะ จ้า เนื้อติดเอ็นเนื้อติดมัน อ่า ต้มเนื้อก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าเนื้อที่เราใส่มื้อนี้สิเป็นเนื้อติดเอ็นติดมันเนาะค่ะ เพิ่นก็จะมีความเหนียวจักหน่อยจ้า เราก็มาต้มให้เพิ่นเปื่อยนุ่มขึ้นแหน่เด้อค่ะเด้อ เวลาเอาไปประกอบอาหารนี่ก็จะได้บ่เหนียวเกินไปจ้า จะได้กินง่ายๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแค่ต้มแบบนี้ก็หอมห่วยๆเป็นตาแซ่บแล้วเด้ นี่จ้า เนื้อรวมของเราจ้า เนื้อติดเอ็นเนื้อติดมันจ้า อ่า ต้มต่อค่ะ ต้มต่อ อ่า อันนี้ก็ตุ๋นมาพักใหญ่ๆด้วยค่ะ เนื้อเราก็เปื่อยนุ่มแล้วจ้า แล้วก็แอบใส่พริกเผาลงไปแล้วด้วยเนี่ย แอบใส่ลงไป พริกเผาก็จะเป็นแบบนี้จ้า นี่ค่ะ พริกเผาก็คือเอาพริกป่นค่ะ ไปคั่วกับน้ำมันค่ะ น้ำมันที่เราเจียวหอมหอมแดงนะคะนี่ ก็จะเป็นพริกเผาตัวนี้ไม่ได้ปรุงรสนะคะ เอาไว้ใส่ในต้มยงต้มยำอย่างนี้ละจ้า ใส่ลงไปแล้วนะคะ น้ำปลานิดนึง น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาว ปรุงเอาจ้า มักรสใดก็ปรุงเอาเด้อ มื้อนี้สิเฮ็ดแบบเปรี้ยวๆเค็มๆนะคะ เปรี้ยวๆเค็มๆ ต้นหอมผักชีฝรั่งจ้า แค่นี้แหละค่ะ เฮ็ดง่ายๆนะคะเนาะ ทำง่ายๆ ซดน้ำร้อนๆจ้า นี่ค่ะ เนื้อติดเอ็นติดมันจ้า ตุ๋นเปื่อยๆนิ่มๆนะคะ แล้วก็มาปรุงพริกเผาค่ะ น้ำปลา น้ำมะนาว แล้วก็ผักจ้า ต้มแซ่บเนื้อจ้า มีใครให้แซ่บกว่านี้ไหมคะ แจ้งมาเลยจ้า จังหวะนี้ก็เข้าสุกพอดีจ้า ควันห่วยๆเลย หอมขนาดค่ะ ข้าวเหนียวเฮา มื้อนี้ก็ลมพัดแห้งๆแล้วค่ะ อากาศเริ่มหนาวแล้วจ้า เดี๋ยวมากินข้าวกับต้มแซ่บเนื้อเปื่อยของเรากันนะจ้า